เครื่องบัดกรี ATTEN ST-1509 Soldering Station 150 วัตต์ แบบ Tweezers ข้อมูลจำเพาะของ ATTEN ST-1509 การออกแบบด้วยหน้าจอแสดงผล LCD ทำให้ควบคุมการแสดงภาพได้ ปุ่ม 1 2 3 สำหรับการตั้งค่าล่วงหน้าหรือเปลี่ยนอุณหภูมิที่ใช้บ่อย Auto Sleep Auto Standby Auto Shutdown เพื่อให้งานบัดกรีปลอดภัยยิ่งขึ้น และยืดอายุการใช้งานของเครื่อง มีการล็อคอุณหภูมิ การสอบเทียบอุณหภูมิ การแจ้งเตือนอุณหภูมิ ระบบทำความร้อนอัตโนมัติ ฟังก์ชันการป้องกันด้วยรหัสผ่าน อ่านอุณหภูมิได้ในช่วง 80-480 องศา ใช้งานได้กับเครื่องมือบัดกรีประเภทต่างๆ ทำความร้อนได้เร็วมากด้วยฮีตเตอร์ในตัวที่เปลี่ยนได้ ATTEN ST-1509 เป็นแบบหม้อแปลงทองแดงใช้งานได้นาน ทนทาน ตัวแหนบผลิตจากพลาสติกคุณภาพดีแข็งแรงทนทานใช้งานได้นานใช้งานร่วมกับด้ามจับและแหนบได้หลากหลายแบบ กำลังไฟของเครื่องทั้งหมด 150 วัตต์ น้ำหนักเครื่อง 3 กิโลกรัม